ฝั่งนู้นไม่มีแข่งนะ
โอ้กูลืมเอาแข่งมาเฮ้ยว่าแล้วลืมมาแล้ว
ลีเลียฟิกลีเลียฟิก สองยี่ห้าอะไรเนี่ยลีเลียเออน่าฟังทำไป เคลียร์ไว้
ตายมัน
ดูไว้หน่อยจบเลย
จบล่าง
เออรอ
เป็นฟินิกซ์โดนกดเนี่ยนะ
ปิดได้
ปิดดิเหลือเหลือฟิก
ปิดยัง
มันมันมันเป็นตันมันเป็นตันมันเป็นตัน
อ๋อ
ไม่ใช่ฟิก ดูดีๆดูดี
รอรอด่าเลยนะ
จบล่างใช่ปะ
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่จบแล้ว แท็กได้เลยเอามาแล้วเคลียร์คลิปป่ะ
เหนือไม่จะจบบนนะมันบูมันตายแล้วอ่ะ
มาโยกมาตัวเล็กก่อน
เฮ้ยถอยมาพี่
ระวังบนระวัง
เออรอเนี่ย
ไอ้ ไอออมลีนะออมลีนะ
เราช่วยเคลียร์หน่อยดิเคลียร์ไว้เลย
ระวังระวังระวัง
โอ้หยานอยู่บอล
สองอะ
ลงล่างนะ ระวัง
มันมันมันลงมาก่อนก่อนกูนะเว้ยมันลงมา
ยังไม่มีตัน
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยได้อะ
เขาตัดเลย
เอาปะ
ตีตีตีลงมา
เอาพวกนี้
เดี๋ยวมันโน่น
ไอ้หยานหยานจะโบมันมันมันลงมาแล้ว
ตี
ได้
ลงลงที่หลัง
ใครเล่นได้ไปต่อต่อเอาเรื่องมาก่อนนะเว้ย
กูไม่สี่นะเว้ยติดหลังให้ได้เหรอตัดตัด
ได้ได้
ได้อยู่
เอ้ยดูเช็คหน่อยเดี๋ยวเช็คหน่อย กำบนกัน
หยานหยาน
ค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะ
เออได้กูได้กูได้กูได้
บอก
บอกได้บอกได้บอกได้ปล่อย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 
โบโบไปหลังโบไปหลังโบไปหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาปล่อยปล่อยปล่อย
เมื่อกี้ตัวอะไรฟิกไม่รู้มองแค่นั้นมันจะเป็นลิเลียหรือโบแค่นั้น
ไม่ไม่เอาไปเรียนเรียกฟิก
โบโบโบเรื่อยๆยังไม่ฟิกเมื่อกี้มันเพิ่งมีฟิกนะ
สี่นาทีห้าวิ
กูเคลียร์กลางเลย
เปลี่ยนไปหน่อย
ไปถอยรอถอยรอแถวซ้าย
มันตีมันตีอ่ะ
ตัดตัดมัน
อยากขึ้นหรอก
มันไม่ตีอ่ะ
ค่อยๆเล่น
พอดไหวใช่ไหมข้างล่าง
ไหวพี่ไหว รับได้ครับ
โซโล่เจ็บนะ
เกี่ยวมันตีกิ๊บไปแล้วอยู่อยู่ในพุ่ง
รอเลือดมันได้นะ พอพอพออย่ามีหยานมีหยานหยานอยู่บน
พี่เรียนน่าดัก
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วไปเลย
ลงมาไม่ลง
ลงกดไปนี่เยอะเลยเลยสัส
ไม่มันลำยัดยัด
เคลียร์ไว้
ควาย
จะตาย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 
ไปแบบ
เอ้ยดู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 วัวดิเอาวัวดิ งัดให้งัดให้
ฟิก
ออกกว่าแล้วนะกว่าแล้วนะหมดพอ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  ตายไป
โมปิดรอ
ออกมา
ถอยมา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 
แต่มันบอกว่ามัน
เมื่อกี้มันเสียอะไรปะ
มั่นใจมากนะแค่แค่
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวตัด
เมื่อกี้ฟิกอยู่ไม่ใช่
ต่อโล ต่อโลต่อโล
ใช่อะมีตันแล้วนะพี่
เออ
ดีไหม
พยายาม มันเจ็บแล้ว
ไอ้ยาไปไอ้ยาไป เล่น
ไอ้ตัวโลกลางแม่น้ำนะ
เราเราเว็บหน้าก็ได้นะเราเว็บหน้าเลย
โบหายเลยโบหายแล้วเลยเฮีย
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ เอาเวลาเล่นล่างก็ได้นะ
อ่า
มันบีบมาแล้ว
กลาง
ไอ้ยาไม่มีตันอะ
ระวังนะเว้ยหยานลงไปด้วยนะเว้ย หยานอยู่กับกู
ดูให้อยู่ดูให้
เห็นปะเห็นปะเห็นหยานปะ
ดูเลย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 ลากมา
อันตีแล้ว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  พอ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 
ไอ้ยามี
ขัดให้ขัดให้
เออโบหายโบหาย
มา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 
ไม่เห็นโบนะโบหายไปแล้ว
ค่อยๆตัดเราหมดแล้วเราหมดแล้วไอออมไม่มี skill เล่น
เอลนะระวังเอลนะโบโบไม่โผล่
เออ
โมโมอยู่กลาง
นี่นี่นี่
ไอ้ยาลำยังอ่ะ
ยังยัง
ยังยังยัง
เอาไม่ตีป้อมอ่ะ
มันไม่มี ulti นะ
ด้วย เอาดิเอาตายดิ
ตายตาย
ตายปะ
สวย
ตามมาก่อนนะ
เดี๋ยว
ได้ได้ ขัดขัดหน่อย
เออกูดูให้อยู่
เรื่อยเจ็บข้างหลอด
เราล่างไม่ได้ละ
เอ้ยเหยียบได้ไหม
อ๋อมันเจ็บพอ
อยากขึ้นหลอดนะครับ
ไปเอาวัวก่อน
เรื่อยๆไม่อยู่นะ
วัวฟิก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 
เราเราไม่มีคีย์เลย
เจ็ดนาทีแล้วไหม วัว
ไอ้ยาลำลำลำแล้วใช่ไหมพี่
เออ เอ้ยระวังระวังเมื่อกี้ฮายามันเจ็บ
มามามาช่วยรับบนนะโบมันน่าจะตีอัดโกคาป้อมแน่เลยวะ
เอียงเอียงขึ้นไปอยู่เอียงขึ้นไป
โบมีอันตีอยู่มันมันมันน่าเรา
มึงส่งส่งไปเล่นล่างกันได้เลยนะเว้ยกูเล่นบอล
อยู่กลางสาม
ออฟกับกับ
ไม่อยู่
ช่วยเคลียร์มั่งเดลี่ละ
ได้ได้
มันมีอันตีนะ
ตาย
ไอ้ยาเจ็บ ยัดได้ไหม
โอ้ย
ไปรอรับไปรอรับกลางแทนไอออมนะเดี๋ยวรับบอล
อ่าลงใหม่
เอามาก่อนเอามาก่อนมันเยอะ
เดี๋ยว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 ไปรับกลางให้
ตาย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 
อืม
เอามากลางหันมาละ
ใช่
รีนะรีนะรีนะ
ไม่ดีไหน
เอาเอาแค่เวฟพอเอาแค่เวฟพอ
ไอเช็คลีนะเว้ย
อ่าใช่
กูแยกอยู่กูแยกกูแยกบนให้กูแยกบนให้ เอ้ยไปช่วยปอนรับล่างได้นะเว้ย
อย่างกลางอย่างกลาง
มาแน่นี่ผมไม่ไหวนะ ไม่ไหวแล้วไหวแล้ว
อ้อม อ้อมอ้อมไปเดี๋ยว
ขึ้นกลางเลย
เอามันขึ้นกลางแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
มันมันมันบีบมันบีบมันมันต้องมารับมันต้องมารับ
อืม
กูบนให้กูบนให้กูได้บนยาวนะเว้ย
มันมันอยู่กลางเนี่ย
เออ
โอ้
หยัน
เรื่อยๆกัน
โห
มันจะสลับมันนะ
หยานขึ้นนะ
เอ้ยโยกโยกกลางได้แล้วเว้ยเวฟเวฟมาเวฟมา
อืม
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
แกมา
ล่างอยู่ตัวเดียวนะล่างหายันตัวเดียว
ทันไหมนะ
เฮ้ยหยานขึ้นเรื่อยๆอยู่บนเรื่อยๆอยู่บนล่างล่างสองล่างสอง
เฮ้ยหยานหยานตีแล้วหยานตีแล้วหยานตีแล้ว
มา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 
เฮ้ยบนสูงเล่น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 กลางกับล่างได้นะเว้ยบนบนสูงจัดเลย
มากลางอยู่ มันมันโดดขัดคลิปมันโดดขัดคลิป
ไอ้เหี้ยเช็คกล้าเล่นชิบหายไอ้สัตว์
ดูหน่อย ลีเดียตาย
ป้อมได้ป่ะแทงแทงให้อยู่
ติดป้อมติดป้อมอะไร
ความตี
ล่าง
ป้อมอะไรบ้าง
ให้ตีให้
เชียดมมง
เฮ้ยดิ ไอ้เหี้ย
พอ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 
พอพอพอออกมาตีแล้ว
เอาเรือเอาเรือเรือเรือ
ได้ล่างได้ล่างได้ล่าง
เอาไว้
ใช่ ใช่
รีนะรีนะค่อยๆเล่น
อืม อืม
หายวะ
<laughs>
เอาไงดีวะ
เคลียร์ได้มันอยู่วัวอยู่เกอยู่กลางอ่ะ
ฟิกกิ้งมีฟิก
หายกลาง
อืม
โบกลาง
เหลือสองตัว
มันจะเองบน
เล่นเล่นเล่นกลางล่างนะไว้ไอ้ให้ให้เททำบนได้นะเล่นเล่นกลางล่างได้นะ
จากเพิ่งตีดาร์กเสร็จนะเว้ย
บีบบีบล้อบีบหายา
หรือจะจะจะซ้อมออกออกให้กัน
บัวบนบัวบน
อืม
เอ้ยดูเรือ
เฮ้ย
เฮ้ย
เรือมาแล้ว
เรียฟิก
เยอะเยอะเยอะ
เรื่อยๆฟิก
เก้าเก้า
พอพอพอ
เก้าเก้านาทีห้าห้าวิอ่ะ
ไอออมเจ็บไอออมเจ็บไอออมเจ็บ
เดี๋ยวรีกัน
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอออมก่อนรอออมก่อน
เรื่อยๆฟิกแล้วนะ
นี่เรียไม่มี
เออ
ยาวนะเดี๋ยวมาเล่นล่าง
เล่นวน
แต่ไอ้มัน
บนน้ำบนอีกเลย
เเอาแดงเอาแดงแล้วขึ้นดาได้ป่าวะ
ได้ไอพลอยทำเคลียร์ล่างมา
เฮียนี่
มันโซนแนวซ้ายไหม
โอ้โห
มันอยู่ในซ้าย
เอาขึ้นซ้ายมาแล้วอ่ะ ตัวไม่ได้ละ
แทงแทงเข้าไปได้ไหมไอ้ให้ออมต่อนะต่อยอต่อยต่อย
ขึ้นมา
อู้ เปิดสวย
โอ้เจ็บ
ไอ้วัวเจ็บวัวเจ็บนะเว้ย
เฮ้ยกูกูวิ่งอ้อมไปหลังให้วิ่งอ้อม
วัวมันเจ็บวัวมันเจ็บวัวมันเจ็บ
ไม่หายไม่ไม่หาย
เห็นไหมเห็นไหม
โซนโซนไว้โซนไว้โซนไว้วัวเจ็บแล้ววัวเจ็บแล้วกูตีดังนะกูตีดังไอ้พอดพอดพอด
โอ้ยอยู่
เอาไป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 
พอดพอด
ไม่เป็นอันติ
พยายามหมบ
อย่าอย่านั้นตีอย่า
ได้เลย
อืม
ออกมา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 
ไป
วัวดักอยู่วัวดักอยู่วัวดักอยู่
อ่ะ
ใครแล้วใครแล้ว ถ่ายหมดถ่ายหมด
วัวคนก่อนนะ
อุ้ย
ยานตีหมดแล้ว
ตีตีตี
อย่าอย่าเลย
พอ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 แล้วพอแล้วเอาดักเอาดัก
อืม
ให้ยาลำตันให้ยาลำตันนะ
โดนตัน
โฟกัสดักก่อนโฟกัสดักก่อนโฟกัสดักก่อน
ได้ได้ได้
พอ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 
ออกมาเลย
ออกมา
ถามมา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 
หมดหมด
กูรอรับให้ได้กูรอรับให้ได้ออกมารีเลย
ต้องรีวะ
รีรีรี
หายาตันพื้นมาแล้วมันไม่มีตันแล้วเดี๋ยวฟิกยัดได้นะเว้ยได้ทำได้
อืม นั่นน่ะ
เราฟิกยัดให้
มันช้า มันเคลียร์
เดี๋ยวรอเล่นพร้อมดาร์กเลยก็ได้นะเดี๋ยวปล่อยล่างให้เดี๋ยวแยกบนเอง
เล่น คือ
เดี๋ยวโซนโซนตรงนี้เราได้นะเว้ยเอาแยกแยกได้
อีกอีกทีคือ
จะปล่อยล่างมาเล่นดาร์กใช่ไหมผมจะได้ไปมุด
มัน
ใช่
โซนนั่นแหละ
เคลียร์
ใช่เดินเดินเดินขึ้นดาวไปเลย
เราเราคุมล่าง
แล้วมันก็
ดันดันเว็บล่างมาคนหนึ่งแล้วโซนไหน
อ่าไม่ยอมเล่นรอให้ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันมาเติม
มุดนะ
บนปิดตรงไหน
เฮ้ยบน
อืม โอ้โอ้โอ้
ไม่รับไม่ทันเลยสูง
โดนไม่เป็นไรมัน มันยัดกูหมดเลยไอ้โบอันตีแล้วนะเว้ยไอ้หยาอันตีแล้ว
กูว่าดาร์กตัวนี้ต้องปล่อยอะไรเจไม่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยหายาหายา
รอตอนนี้
ลองรีเลยโป๊สอง
ตาย ตาย
เฮ้ยหายาตายหายาตายหายา
ตัวโน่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 โฟกัสที่ตัวโฟกัสที่ตัว
มันมานะมันมานะ
ได้ได้
อย่าไม่มีอันตีอันตีไม่มีอันตีไม่มีอันตีไม่มีอันตีไปล่าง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 
เอาโยกมาล่าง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 อย่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
ไปล่างยกไปล่างยกไปล่างพอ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 
เกินเกินเกิน
มีมีแข่งมีแข่งรับนะ
ออกมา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 เอาไปเอาล่าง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 
มาล่าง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 
เออไปเคลียร์กันนะ
บอกให้ฟิกแก้นี้นะนะฟิกแก้ไอ้เมดอะ
อ่า
ล่างแล้วกลับนะเว้ยล่างแล้วกลับนะเว้ยไม่พอแล้วนะมันมีอันตีแล้วนะเว้ยออกมาออกมา
กูว่าต้องรอเลทเกม เชื่อกูเถอะ
พี่เรียกฟิกแล้วไม่มีฟิกแล้ว
แต่มา
ออกมาออกมาออกมาพอพอ
reset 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 reset
เดี๋ยวกูกิ้งหน้าอย่าเต็มบบเลย
อืม
ข้างล่างไว้
<laughs> ไอ้ยี่แต่กูมีเหี้ยกว่า รั่วจัด
ขอแดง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 
อู้
เรื่อยๆเจ็บอ่ะ
อยากรู้
ตั้งแบบ
ยอมโคตรแรงไอ้สัตว์
มันหาหมดเลยกูไปขึ้นทำบนให้เว็บหนึ่งอะ
หนอ
ลองมาขึ้นบนนะ
หมดเงินหมด
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ล่างเวฟหนึ่งแล้วไอ้พอตีมก่อนเราดิ
ไม่ออมออกบูมติกวะ
ลองมาขึ้นบนนะ
เฮ้ยออมออกไอ้นี่วะ
ไอ้เรื่อยๆกลาง
อาอาร์
เช็คโซนอยู่ ไปเช็คเลย
เฮ้ยกับตาลองโดนปิดนะ
วางวางบนนะ
ได้เยอะเลยอยู่
บนสอง
เฮ้ยมันมันเก็บ
บนสอง
ล่างสอง
ขอหลอด
บนสอง
ครบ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 
อืม
ดูดูกลางอะ
เล่น เล่น
เรื่อยๆเจ็บ
ตัน
เล่นเอ้า
เว็บได้ไหม
มันมันอยู่แถวแดงอะไออย่างในอย่างในบอ
ระวังระวังระวัง
อยากอยากมาแล้ว
เมื่อกี้ถ้า
ระวัง
ออกมา
มันฟิกแล้วมันนี่มัน
ไม่หรอก
สัตว์
เรื่อยๆไปรีนะเรื่อยๆไปรี
เดินเลยเดินบนไอ้เหี้ย
พี่พูดมาลาเล่นกับเพื่อนได้นะเดี๋ยวไปแยกให้
อ๋อแบบ
เฮ้ยผมจะโผล่รับ
บูมันเกิดนะบูมันเกิด
อย่าเพิ่งโผล่ได้ไหม บนโผล่
ได้ได้
กลางกลางสี่เลย
กูกูมีฟิกยัดนะเว้ยแต่จะเล่นกลางเนาะกูฟิกยัดให้ได้นะเว้ย
เอาเราเดี๋ยวแยกให้
กลางเยอะนะ อยู่บูสามตัวเลย
เอาเนี่ย โบบน เอามามันเห็นปะ
เดี๋ยวพอตัวเดียวพอ
โอ้ยเฮียชิบหายแล้วผมบอกไม่ได้รับหน่อยดิ
ว่าแล้วเดินอย่างนี้สัตว์
ได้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 
เฮ้ยกูไม่อยู่นะเว้ย
โอ้
ปล่อยเลยก็ได้นะ
มามามา
ลึกไปลึกไป
ไม่เห็นว่าไม่มีใครเดินดูผม
อืม
เจ็บได้ครึ่งหลอดเลยเฮีย มันนั่งแก้วได้ละ
เฮ้ยเหี้ยถ่ายกันมาเว้ย
ออกได้ปะ
รับอยู่รับอยู่
ออกได้ออกได้ผมออกได้
ออกมาออกมา
โวฟินะ
เจ็บหวานเจ็บ
อุ้ย
มันเชื่อมมันเชื่อม
ทำล่าง กูทำล่างนะเว้ย มันน่าจะเอาดาร์กอะเยอะระวังนะ
เกียร์ดาร์ก
ได้ได้
ไม่โผล่เลย แบบมืดว่ะ
ลองโดน โผล่แล้วกลาง
เฮ้ย
กลาง
มันเอาดาร์ก
โบบน
โอ้โหโดนไล่หมดเลย
อยู่ดากันหมดนะ
กูรีแล้วครับกูทำล่างแล้ว
กูเคลียร์บอลเคลียร์มันมันตีได้เคลียร์เคลียร์เคลียร์เวฟไปเลย
ล่างเข้าเลยล่างเข้านะไม่ไปแย่มได้ปะไม่ทัน
อืมสวย
พอพอ
อืมยอมมันเคลียร์ได้อยู่เออ
สวยไอ้เฮียกิ้งนะ
ลงมันดักนะ
มันมีตัวซ้อนตัวโล่นะ
บนน่าสี่เดี๋ยวมั้ง
เฮ้ยโผล่ล่างโบโผล่ล่าง
ไม่ชัวร์นะ
ซื้อสกิลอยากได้นะเว้ย
ไปทำล่างมา
หาต่อได้
เอ้ยมาบนเลยดิมาบนเลยดิ
บนโคบนโคบนโค
เอ้ยมาปิดปิดบนปิดบนดิ
มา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 ดิมาดิ
โผล่ล่างเมื่อกี้มันโผล่โผล่อยู่ล่างอ่ะโบอยู่ล่าง
เฮ้ยหายาหายาครึ่งหลอดหายาครึ่งหลอด
เดี๋ยวปีหลังอยู่
ดูดูอย่างดูอย่างนั่นดูอย่าง
ดังดัง
ลิเลียหายเว้ยระวังระวังลิ
นั่นอย่างอย่าง
อย่าเอาอย่างก่อน
เลีย
ใบใบใบ
อย่างก่อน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 
ลิเลียกลางลิเลียกลาง
ใบสวย
สวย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 
อย่างลบ
อย่างท้าย
พอพอ
พอพอพอแล้วพอแล้ว
พอค่อยๆนะเว้ยค่อยๆนะเว้ยค่อยๆ
อะไรเหี้ยบอสทำเหี้ยอะไรน่ะ
พอพอพอ
ถอดนั้นไปทำล่าง
อ้าวแล้วล่าง
อุตส่าห์
เดี๋ยวไปทำให้เดี๋ยวไปทำให้เดี๋ยวโยไปทำให้รอรอเล่น
ทำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำบนทำบนไปไปทำล่างให้หน่อยทำบน
แครี่เงินนี่อะไรเงินห้าเลย อ๋อเงินสาม
ไม่เห็นโบะ
กลางหน้านะเว้ยเดี๋ยวกูวิ่งวิ่งอ้อมปิดปิดกลางให้
อืม
กำลังไปกำลังต่อทำ
โบน่าอยู่แถวนี้ปะ
มีเว็บหมดแล้ว
ดูดู
หมดแล้วตัวเดียว
มามามาเคลียร์ดาร์กบนได้ปะ เอียงเอียงเอียงมาเคลียร์บนได้ปะมีใครมาปะ
แยกแยกล่างให้
รอบแล้วเริ่มติดแล้ว
ไม่มีวะ
เอาเอาไอเทสแยกมาบนได้ไหม
ไอ้พอดไปเลยพอดไปเล่นกับเพื่อนพอด
เออ
กูแยกเอง
เคลียร์ดาร์กอยู่นะเว้ยระวังโดนนะ
กำลังไป
อืม
เว้ยระวังโดนนะเว้ยมันเห็นโทษบนระวังมันเล่นนะ
โบล่างตัวเดียวนะ
เอ้า มึงจะดักอีก
ก๊อตบนนะก๊อตบนนะก๊อตบนนะ
เออ
อย่าอยู่นี่
ตัดตอดมันได้ไหม
อือหือ
ทางนี้ละ ออกมาออกมามันเยอะ
เรายิงเอียงแถวๆโซนไอ้บัฟแดงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวทำบนแล้วก็บีบบีบเข้ากลางเลย
ได้ได้ได้
ล่างให้ล่างให้
โอ้เราไอเทสทำล่าง
ดู
ลองโบ
เพื่อน
ดู
โบอยู่แถวนั้นนะเว้ย
บีบบีบเข้า
ระวังโดนยัดด้วยระวังโดนยัดแค่นั้น
เออ
อายาอยู่บน อายาหยาดอยู่บนนะได้ได้ปะ
โพซีโพซีโพซี
เอาเนี่ยตัวเดียวน่ะแล้วก็ไม่ยิง
โบโบโบล่างโบล่าง
โบล่างโบล่าง
ไอ้เว็บบนไอ้พอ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 ช่วยช่วยเคลียร์บนหน่อยได้ป่ะครับ
กลาง
ระวังอย่างนะระวังอย่าง
มันจะเล่นนั่นน่ะ
อืม
ดาร์กจะเกิด
ระวังระวัง กูอีกเวฟหนึ่งกูอีกเวฟหนึ่งนะหาเล่นได้นะ
เราจะเล่นนะเว้ยระวังระวัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอยออกมา
มันดันไปอะ
ผมลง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 เอาออกแล้วออกแล้ว
ออกมาออกมาไอออมเจ็บไอออมเจ็บไอออมเจ็บ
เอาถึงยาว
เดี๋ยวรอรอรอไอ้เทสมา บนบนมีอีกเว็บนึงอะรอรอเคลียร์บนให้
โอเคลียร์ล่างเนี่ย
ผมเคลียร์เออผมเคลียร์ได้
อายาหลัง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 ดาร์กหลังดาร์ก
อืม
ผมรู้นะพวก
เอาไอ้เทสไอ้พอเดินเดินเช็คพุ่งได้นะไปเห็นแล้วกิ้งกิ้ง
ลิเลียมาหมดแล้ว
เคลียร์
ลิเลียหลังดานะ
บนสองหลังหลังหลังดาร์กที่สอง
กูเคลียร์บนอยู่
อย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่
สี่ตัวเลย
ผมผม
กูพอบนอยู่นะเว้ย
เออ อย่าเพิ่งโผล่นะ ออกมาได้ไหมระวังระวัง
ระวังระวังบนเล่นระวังบนเล่น
แบบแบบแบบในพรุ่งมีในพรุ่งมีที่อยู่มีมีมีไอ้นี่โทโร่โทโร่มันรอมงอยู่
อยู่กลางมันอยู่กลาง โบอยู่หลังดาร์
กูจะได้เกิดแล้วกูจะได้เกิดแล้ว
กูมีฟิกงัดนะเว้ย
เปิดไมค์เลย เปิดเองไหม
โผล่ทีละคนนะอย่าไปโผล่เยอะ
ล่างสูงแล้วนะ
เฮ้ยล่าง เดินเดินเดินบีบเดินอ้อมบีบแล้วล่างล่างล่างสูงบีบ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 บนบีบบนบีบปิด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 ดิ
ล่างสูงแล้ว บีบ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 มันนี้บีบมันบีบมัน เอ้ยปิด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 เอ้ยหยานหยานอยู่กลางหยานอยู่กลางปิดมันปิดมัน
มามามา
มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยวฟิกเดี๋ยวฟิกถ่ายสองตัวหลังนะฮะ
มันคน หาย
ไม่ถึงวะ
เฮ้ยโดนโดนโดนโตโร่คัดด้วยด้วยด้วยโดน
ยัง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 
ยายายาก่อน
โตโร่คัด
หยาน
เฮ้ยดูดูดูผมหน่อยดูผมหน่อยดูดู
หลัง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 
พอพอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โตโร่มีคัดว่ะ
เฮ้ยฟรี
ได้ได้ผมฟรีผมฟรีทีเดียวทีเดียว
ฟรีเออ
กูมีเกิดกูมีเกิด
มามามา
โบมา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 
โอ้กินยัดด้วย
พอพอพอออกมาออกมาออกมาหมดแล้วหมดแล้ว ออกได้ไหมน่ะ
วิ่งเข้าไป
ทิ้งเลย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 
เอาไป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 เลยไปเลย
กูจะบ้า
มันกี้มันบนสามนี่ว่ากูไปทำล่างละหน้าหน้าต้องปล่อยดาววะมันไม่ไหว
ว่าจะเอา
ทำล่าง
เคลียร์กัน
ดูเกาะอยู่
ดี
มันตีช้าอยู่ตัวมันไม่มีอันตีเลยโป๊ะ
เออมันมีมันมีฮายา
เคลียร์กลาง
เอาเปลี่ยนรองเท้าได้นะ สยองด้วย
เว็บล่างเราชนะแล้วเว็บล่างชนะแล้ว แต่
เฮ้ย
เอามาลองเอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไอ้ดอน
เฮ้ย
ใครที่กี่ทางวะ
เจนเจน พอพอพอเราเวฟก่อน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 เจนเจน
อ้าว
เออ ทำไมทำไม
มีการเวทจริงไหมเนี่ยมันแรงอยู่หัว
กูเนี่ยตัดลิเลียได้ตัวนึงไม่อยู่ในพุ่มอ่ะ
กูไม่มีฟิก
เราเลียวอ่ะ
แค่สามสิบวิ
นำบนนะ
เราเคลียร์คลิปช้าก่อน
ปล่อยก็ได้เพียงไป
ตามอยู่นะไอ้เหี้ยเคลียร์นานจัดเลยคิวถึกอะ
ตัวเราเคลียร์คลิปช้าอ่ะ
ตัด
เหี้ย
กูไปหาหมดรอดได้นะเว้ย
เทนมุดสวยสัตว์
โอ้ยตัวโลเห็นแล้ว
ลายเดินมุด
กูแย่งให้
ตัวยิบ
ฮายาสอนเลยนะ
เฮ้ยมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไอ้หยาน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 ตีแล้ว
ก็เลยนะพี่
กูล่างเองกูล่างเองไปไป
อยากได้ปะ
โอ้ยจะตีแล้วว่ะ
ไปไปไป
เออเราไม่ครบอ่ะ
ไปเลยยอมตายเลย
รอ หาก่อนหนึ่งเงิน
โบอยู่ล่าง
ก็เคลียร์วันการ์ดออกอะเคลียร์ให้หมดแล้วค่อยเล่น
มึงต้องต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์ม่วงกันเคลียร์ม่วงกัน
เฮ้ยเคลียร์ต่ำ
มันอยู่เอาแล้วแล้วแย่เล่นนะเว้ย
เคลียร์มันเฮ้ย
โบอยู่ล่างโบอยู่ล่าง
เคลียร์ต่ำเคลียร์ต่ำ
มันม่วงกลางเข้ามันม่วงกลางเข้ามันมันไม่เสร็จเว็บมันทำเข้าเลยเคลียร์เคลียร์กลางกัน
กูจะบ้า
เอามาลำตันยัดได้ไหม ก็ไม่เห็นโบ
บอลหน้าแอบอยู่นะเพื่อนระวังโดนเรื่องลิเลียโป๊กสองนะเว้ย
เป็นล้าง
จะโป้แรง
ซ้ายเล่นซ้าย
โบโคตรแรงเลยเอ้ยบนเข้าบนเข้ามาดูบนหน่อยดิ
กูปล่อยนะล่าง โบกำลังเดินมาปิดนะเว้ย
จะเล่นเล่นมันจะเล่น
โบโบตีล่างอยู่โบตีล่างอยู่โบตีล่างอยู่
สั่งให้สั่งให้สั่งฮายาให้
อย่าอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้มด้านหลังด้านหลังดูหลังก่อนได้ปะดูดูหยานก่อนนะหยานลงไปแล้วปะ
เสียเขียวกูเสียเขียวกูเสียเขียวกูตายกูตาย
เออ ไม่ไหวหรอ
โฟกัสกันไม่เข้า
เออถ้าเหี้ยไปตายก่อนเสียก่อน
แม่ง skill จะไปข้างหลังอีกไม่พูด